สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรองเท้า Tactical นะครับยี่ห้อที่ผมได้มาก็คือรองเท้ายี่ห้อ Asiaon Tactical Gear นะครับ ซึ่งตัวนี้ จะมีอยู่ทั้งหมด3สีนะครับโดยสีแรกก็จะมีสีดำสีน้ำตาลและก็สีเขียว แบบนี้นะครับลักษณะเขียวขี้ม้าครับ เขียวทหาร ในส่วนของผมเลือกซื้อมาก็เพราะว่าต้องเอาไปใช้ในการทำงานนะครับจะใช้พวกคอมแบทหรือ จังเกิลก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับก็เลยต้องหารองเท้า ที่ค่อนข้างมีความทนทานสมบุกสมบันนะครับ โดยรองเท้าประเภทนี้จะนิยมใช้ในการเดินป่าเดินเขาทำนองนี้ครับหรือทางการทหารหรือตำรวจจะนิยมใช้กันครับ สำหรับเราก็มารีวิวง่ายๆกันเลยนะครับรีวิวแบบบ้านๆครับ หลังจากที่ผมเปิดกล่องมานะครับผมก็จะพบกับรองเท้า ทั้งสอง ข้างนะครับ โดยสิ่งแรกที่เราเห็นก็จะมี สัญลักษณ์ของเขาครับ แล้วก็ตัวอย่างรองเท้าเล็กนะครับซึ่งน่าจะเอาไปทำเป็นพวงกุญแจได้แล้วก็เศษหนังนะครับ ที่มีการประทับตาเอเชียนครับ ซึ่งตัวเนี้ย น่าจะเป็นหนัง PU นะครับจากที่ผมดูก็คือหนัง PU ที่ทำ เลียนแบบ หนังแท้นะครับ ครับก็จะมี ส่วนประกอบของรองเท้าให้ดูนะครับว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับก็ข้ามไปครับตรงนี้ ตามธรรมดาครับ คู่มือไม่อ่านครับ ครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันชัดๆนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกเอาข้างนี้แล้วกันครับ ครับสำหรับตัวรองเท้าครับลักษณะโดยรวมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่คือด้านในนะครับ ส้นครับ หัวรองเท้าครับ แล้วก็ฝั่ง ขอบด้านนอกครับ แล้วก็ตัวส้นรองเท้าครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ โดยจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับหลักๆก็คือ เป็น ผ้าคอดูล่านะครับซึ่ง มีความสามารถในการกันน้ำนะครับแล้วก็กันฝุ่น โดยตัวคอดูล่าเขาจะอยู่ตรงนี้เขาจะเขียนบอกว่าคอดูล่าจะอยู่ตรงนี้ครับเป็นลักษณะคล้ายๆผ้าหรือเชือกถักนะครับ เนี่ยครับก็จะมีลักษณะเป็น ตะข่ายแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมองเห็นครับ แล้วก็ลวดลายของเขานะครับจะเย็บด้วยหนัง ไม่รู้ว่าหนังแท้หรือ PU ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับ ลักษณะเป็นตัว A นะครับ เป็นช่องตัว A ครับ รอบรองเท้าครับ ทั้งสองข้างครับ ทั้งด้านนู้นและด้านนี้ครับก็คือวนรอบเลยครับ และจุดเด่นอีกจุดที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ ส้นพลาสติกเงาเนี่ยครับ มีความแข็งพอสมควรนะครับ โดยตรงนี้ก็จะมีการประทับ สัญลักษณ์ของเขาด้วยครับคำว่า Asiaon ครับ ส่วนเรามาดูพื้นครับ พื้นก็จะเป็นพื้น สำหรับ ทั่วไปนะครับ ยึดเกาะเดินตามภูเขาได้ครับ ที่เขานิยมกันพื้นลายแบบนี้นะครับ ดูกันชัดๆครับ ค่อนข้างเหนียวและหนืดครับ ถ้า ฟังเสียงครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ แล้วก็มี ซึ่งตรงเนี้ยถ้าหากเราใช้หมดนะครับ เราสามารถซื้อพื้นสำรองมา ติดกาวได้นะครับ จากลักษณะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบาครับ ค่อนข้างเบาครับ เมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆยี่ห้อที่ ใช้เป็นลักษณะประเภท Tactical หรือเดินป่าอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ เพราะว่ามันต้องทำให้แข็งแรง และจุดเด่นอีกจุดครับก็คือ บริเวณปลายรองเท้าครับ จะเป็นรูปตัว A ครับ แล้วก็จะมีหนังเคลือบ อยู่ตรงนี้นะครับ กันกระแทกครับ ซึ่งถ้าเราเคาะลงไปนะครับ ค่อนข้างแข็งครับ กดไม่ลงครับ ซึ่งจะเซฟปลายเท้าเราได้อย่างดีครับ แข็งมากครับ ช่วงนี้ก็จะนิ่มนะครับ เป็นคอดูล่าครับ คุณสมบัติที่เขา แนะนำกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือ มีความคุณสมบัติกันน้ำซึ่ง กันได้สักพักหนึ่งนะครับ แต่ไม่นาน เพราะว่าน้ำก็จะซึมเข้าอยู่ดีครับ จากที่ผมเคยมี อย่างอื่นที่เป็นคอดูล่านะครับ ก็คือไม่ใช่ว่ากันน้ำ 100% แต่คือกันน้ำในระดับหนึ่ง ก็คือเหมือนว่าเราเดินไปน้ำอยู่ลักษณะประมาณช่วงเนี้ย ก็จะยังไม่เข้า แต่ถ้าหากเราแช่ไปนานๆ มันก็จะซึมเข้านะครับ แล้วไม่แนะนำให้ใส่ จมทั้งรองเท้านะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ เพราะว่าด้านในมันเป็นฟองน้ำครับ ดูดซับน้ำได้ดีครับ และกว่าจะแห้งครับ เชือกก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ผมก็เพิ่งได้มาครับ นี่ก็เป็น สัญลักษณ์ตัว A ครับ ภายในเบอร์ที่ผมได้มาก็จะเป็นเบอร์ 44 ครับ เป็นขนาดเท้าของผมครับ ก็เดี๋ยวนะครับ กระดาษครับ ใหม่ๆเลยครับ ข้างในก็จะมีพื้นรองเท้านะครับ อยู่ข้างใน อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดู เนี่ยครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของเขานะครับ ความหนาก็พอประมาณนะครับ แต่ก็มีความนุ่มพอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับ พื้นรองเท้าประเภทนี้ทั่วไปครับ ครับหลังจากที่เราดูพื้นรองเท้ากันไปแล้วครับว่า เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ต่อมาผมก็จะมาพามาดู บริเวณซับข้อเท้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี ฟองน้ำนะครับ ค่อนข้างหนาแล้วก็นุ่มมากครับ เหมือนที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้ครับ ก็คือไม่แนะนำให้ใส่ จมทั้งรองเท้านะครับ เพราะว่ามันนุ่มฟองน้ำมันเยอะครับ กว่าที่มันจะแห้งนะครับ แล้วก็จะมีเชือกนะครับ เชือกดึงส้นนะครับ แล้วก็ผ้าคล้ายๆผ้ายืดปลายเนี่ยครับ คือมี ความนุ่มแล้วก็ซับข้อเท้าเราได้ดีนะครับ เวลาเราใส่เดินใส่อะไรเงี้ยนานๆนะครับ ซึ่งรองเท้าคู่นี้ในความชอบของผมก็คือเน้นไปที่ลวดลายนะครับ ในการตัดสินใจซื้อของผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ ในการเลือกซื้อรองเท้าคู่นี้คือราคาครับ ซึ่งผมได้มาในราคา 1,650 บาทรวมส่งนะครับ ในเพจ Facebook รองเท้า Tactical นะครับ ซึ่ง เพจประเภทนี้ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้ จากหลายๆเพจนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเอาเพจที่ผมซื้อนะครับ ก็คือถ้าโดนเพจเดียวกันก็ หายห่วงครับ เพราะว่าร้านขายจริงส่งจริงครับ แต่ถ้าโดนบางเพจที่เป็นเพจปลอมก็ต้องระวังกันเล็กน้อยนะครับ สำหรับการซื้อขายออนไลน์ทุกวันนี้ครับ โดยปัญหาหลักๆของรองเท้าคู่นี้ก็คือที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการเก็บฝุ่นนะครับ เพราะว่าที่ผมพูดไปมันจะเป็นคอดูล่าครับ ค่อนข้างจะเก็บดินได้ดีครับ ต้องทำความสะอาดกันบ่อยๆ แล้วนอกนั้นก็ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาแล้วครับ กับองค์รวมของรองเท้านะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หรือถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัย ในตัวรองเท้าก็ทักมาคุยกันได้นะครับ ว่า ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ หรือ มีอะไรให้เปรียบเทียบนะครับ แต่สำหรับผมเองตัดสินใจเลือกซื้อคู่นี้มาเพราะว่า คุ้มครับ คิดว่าคุ้มในมุมมองของผมและการใช้งานนะครับ ทำให้เลือกรองเท้า ของยี่ห้อนี้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมียี่ห้ออื่นที่ดีกว่าก็แนะนำมาได้นะครับ หรือ ใครเห็นว่าเคยใช้แล้วมันไม่ดีอะไรยังไงก็ แนะนำกันได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งซื้อเป็นครั้งแรกครับสำหรับรองเท้าตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ